สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆสำหรับเรื่องที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ผมทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง ในตอนนั้นผมยังไม่ได้แต่งงานครับ และบริษัทที่ว่านี้ก็อยู่ต่างจังหวัด ไม่ได้อยู่ในจังหวัดที่บ้านเกิดของผม ซึ่งบ้านเกิดของผมนั้นเป็นบ้านนอก ไม่ค่อยมีงานทำหรอกครับ นอกจากจะทำไร่ทำสวน ผมก็เลยต้องมาทำงานที่ต่างจังหวัด และแน่นอนเลยว่า การทำงานที่ต่างจังหวัด ผมก็ต้องไปเช่าบ้านอยู่ ผมได้เช่าบ้านที่อยู่ใกล้กับบริษัท และผมก็พารถมอเตอร์ไซค์ไปคันหนึ่ง ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์คันเก่าที่ผมใช้มาตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้ว ผมก็ใช้ชีวิตดำเนินไปปกติ ไปทำงานในตอนเช้าและกลับมาในตอนเย็น จนกระทั่งผมทำงานไปได้ 2-3 ปี ก็พอที่จะมีเงินเก็บได้บ้าง เลยกะว่าจะหารถยนต์สักคันหนึ่ง ที่ผมต้องการหารถยนต์สักคันก็เพราะว่า ผมมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปคุยงานกับลูกค้า หรือบางครั้งที่ผมมีธุระเร่งด่วน ที่จะต้องเดินทางกลับบ้าน ถ้าผมมีรถเป็นของตัวเอง ผมจะได้เดินทางได้สะดวกครับ ผมก็เลยต้องหารถสักคันหนึ่ง ซึ่งผมนั้นไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรหรอกครับ จะซื้อรถคันใหม่ป้ายแดง ก็เกรงว่าตัวเองจะรับภาระไม่ไหว เลยคิดว่าจะหาเป็นรถมือสองนี่แหละครับ แต่เลือกเอาคันที่มีสภาพที่ดีๆหน่อย ผมก็ตั้งใจเอาไว้อย่างนั้น จนกระทั่ง ผมได้พูดคุยกับเพื่อนผมคนหนึ่ง ซึ่งก็เป็นเพื่อนที่ทำงานของผมนี่แหละครับ พอผมพูดถึงเรื่องว่าจะหาซื้อรถมือสองสักคันหนึ่ง เพื่อนผมก็เลยแนะนำว่า มันพอที่จะหาได้บ้าง ถ้าหากว่าผมสนใจ จะพาผมไปดูรถ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปดูครับ เพราะคิดว่า เพื่อนเป็นคนหาให้ มันน่าจะดีแหละ เพราะเพื่อนผมก็พอที่จะรู้ใจกันบ้าง จนกระทั่งวันที่ไปดูรถ ก็มีให้เลือกอยู่หลายคันเหมือนกันครับ แต่ผมนั้นไปถูกใจกับคันหนึ่ง เป็นรถเก๋ง คันดังกล่าวก็เป็นคันสีดำ สภาพดูจากภายนอกคือสวย ไม่มีตำหนิใดๆเลย รถยังคงสภาพดูใหม่ และพอเข้าไปดูข้างในรถ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ สภาพยังดูใหม่ เหมือนเจ้าของรถเขาไม่ได้ใช้งานอะไรหนักมาก อุปกรณ์ต่างๆภายในรถก็ยังคงใช้การได้ดี ผมก็เลยตกลงคุยราคากันว่าประมาณไหน พอผมนั้นมีข้อจำกัดของวงเงินเอาไว้ว่าประมาณไหนที่ผมจะพอซื้อได้ พอพูดคุยกันก็ปรากฏว่า ราคามันดีมาก แถมราคาก็ถูกกว่าที่ผมคิดเอาไว้ ผมก็เลยตกลงว่าจะเอาคันนี้แหละครับ เพราะผมถูกใจ และราคาผมก็โอเคเลย พอถึงวันนัดรับรถ ผมก็ไปรับมาปกติ แล้วเอากลับมาใช้งาน ทุกอย่างก็ไม่ได้มีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งพอเข้าสู่ช่วงเดือนที่2ของการที่ผมซื้อรถคันแรกมา ผมก็ใช้งานไม่ได้ทุกวันนะครับ คือใช้บางวันที่จะต้องออกเดินทางไปคุยกับลูกค้าแบบไกลๆหน่อย หรือกระทั่งเดินทางไปต่างจังหวัด แต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่ผมต้องเดินทางกลับบ้าน แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นก่อนที่ผมจะกลับบ้านครับ ในคืนนั้น ผมกลับมาจากคุยงาน ช่วงเวลาประมาณ 2-3 ทุ่ม ก็เอารถไปจอดที่หน้าห้องพัก ทีนี้ผมก็ตรวจดูทุกอย่างแล้ว ผมล็อกกุญแจ ปิดไฟ คือทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วครับ และผมก็เข้ามาในห้อง เข้ามาอาบน้ำเตรียมตัวที่จะเข้านอน แต่แล้วจู่ๆรถผมก็ดังขึ้น เป็นเสียงแตรนะครับ ดังหลายครั้งมาก ผมก็เลยรีบออกมาหน้าห้อง ไปดูที่หน้าบ้าน ก็เห็นว่าในรถนั้นไฟเปิดอยู่ และเสียงแตรก็เงียบหายไปแล้ว คือผมแปลกใจหนักมาก เพราะก่อนที่ผมจะขึ้นไปบนบ้านนั้น ผมก็ตรวจดูแล้วนะครับ ว่าผมล็อกกุญแจและปิดไฟในรถเรียบร้อยแล้ว มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่ไฟจะติดและแตรจะดังขึ้นมาเอง ผมก็เลยเข้าไปดับไฟ แล้วก็ล็อกกุญแจอีกรอบหนึ่ง ในตอนนั้นผมคิดว่า หรือว่าเป็นเพราะระบบขัดข้อง ผมก็คิดได้แค่นั้น ในตอนนั้นยังไม่ได้นึกถึงเรื่องของสิ่งลี้ลับเลย ในคืนนั้นก็ผ่านไปครับ และผ่านไปอีกหลายคืน ผมก็ไม่ได้เจออะไรนะครับ จนกระทั่งพอถึงวันที่ผมจะต้องเดินทางกลับบ้าน เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดยาว และมันก็เป็นครั้งแรกที่ผมนำรถคันนี้กลับไปที่บ้าน ผมเดินทางในช่วงเย็น คือมันจะต้องไปถึงบ้านก็ประมาณ 4-5 ทุ่มนู้นแหละ ผมก็เดินทางมาคนเดียวตลอดทางเลย ผมก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรมาก คือถ้ามีจุดแวะพักรถ ผมก็จะหยุด คือถ้าผมไม่ไหว ผมก็จะไม่ฝืนขับต่อครับ แต่ในระหว่างทางนั้น ผมมีความรู้สึกว่า เหมือนภายในรถมันร้อนอบอ้าวยังไงบอกไม่ถูก ทั้งๆที่ผมเปิดแอร์เย็นมาก แต่มันก็ยังคงมีความรู้สึกร้อนอบอ้าว เหมือนมีใครอยู่ในรถหลายคน แล้วตลอดทางเลยนะครับ มันเหมือนมีอะไรมากวนใจผมอยู่ตลอด มันเหมือนจะพยายามทำให้ผมเสียสติ บางทีผมจะได้ยินเสียงเรียกข้างๆหู หรือบางครั้ง ผมได้ยินเสียงเหมือนมีเล็บข่วนอยู่ข้างๆรถ หรือไม่ก็ได้ยินหูแว่ว เหมือนมีเสียงหัวเราะอยู่ข้างๆ แต่ในตอนนั้นผมคิดว่า หรือว่าผมขับรถคนเดียวตลอด มันก็ต้องมีอาการเบลอๆบ้างล่ะ จนกระทั่ง ผมก็ขับใกล้จะถึงบ้านผมอยู่แล้วครับ ช่วงก่อนที่จะถึงบ้านผมนั้น อย่างที่ผมบอกเลย คือบ้านผมเป็นบ้านนอก เส้นทางมันก็เป็นตามชนบท สองข้างทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่า และบ้านผู้คนก็อยู่ห่างๆกัน และบ้านของผมนั้นก็อยู่ในสวนยางครับ สภาพมันก็เลยดูน่ากลัวเหมือนกันครับ ผมก็ขับมาเรื่อยๆ ในตอนนั้นผมเอะใจแล้วว่า รถผมมันเสียงดังแปลกๆ เหมือนเครื่องมันจะดับ แต่แล้วจู่ๆ มันก็เป็นจริงดังที่ผมคาดคิดเอาไว้เลย จู่ๆ เครื่องรถก็ดับกระทันหัน คือน้ำมันก็ยังคงมีนะ ผมก็ลองสตาร์ทเครื่องอยู่ 2-3 รอบ แต่ปรากฏว่ารถไม่ติดเลยครับ ซึ่งช่วงเวลานั้น จะโทรเรียกช่างมาซ่อม มันก็ไม่มีเลยครับ ยิ่งแถวบ้านผมก็คือหาไม่ได้เลยครับ ผมก็เลยตัดสินใจโทรไปหาพ่อดีกว่า เพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลจากบ้านแล้ว ให้พ่อมารับ และก็จอดทิ้งรถเอาไว้แถวนี้แหละ และค่อยมาเอาในตอนเช้า ในระหว่างที่ผมรอพ่อมารับ ผมก็นั่งอยู่ในรถ เพราะผมรู้ดีว่า แถวบ้านผมเนี่ย วัยรุ่นขี้ยา มันชอบขับรถออกมาในตอนดึกๆ ถ้าหากว่าผมเดินอยู่ในซอยเปลี่ยวๆแบบนี้ มันก็อันตราย ผมก็เลยนั่งอยู่ในรถ แล้วก็แง้มกระจกรถเอาไว้นิดหนึ่ง เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้ ในระหว่างที่ผมนั่งรอนั้น บริเวณนั้นมันก็มืดหมดเลยครับ มีเพียงแค่แสงจันทร์พอให้เห็นอยู่ได้บ้าง ผมก็นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือไปเรื่อยๆ ด้วยความเงียบวังเวง จู่ๆ ผมได้ยินเสียงเคาะกระจกดัง คือได้ยินเสียงจากด้านหลังมา และเข้าใกล้มาเรื่อยๆ คือมันไล่เคาะรอบคันเลยครับ ตอนนั้นผมคิดว่า วัยรุ่นมันมาแกล้งผมหรือเปล่า ผมก็พยายามมองหารอบคันรถ แต่ก็ไม่เห็นใครเลย และทีนี้ไฟที่อยู่บนเพดานรถ มันก็กระพริบดับๆติดๆ คือผมตกใจมาก เสียงเคาะกระจกรถก็ยังคงดังอยู่อย่างต่อเนื่อง ในใจตอนนั้นเต้นตุบๆๆๆคือเต้นแรงมากเลยครับ ด้วยความที่กลัว ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน จนกระทั่งเสียงเคาะนั้นก็เงียบไป ไฟในรถก็คือดับวูบและก็มืดมิดไปเลยครับ นี่ตอนนั้นผมก็รู้สึกโล่งอกแล้ว คิดว่าสิ่งที่ผมเจอในเมื่อสักครู่นี้น่าจะไปแล้วล่ะ แต่พอผ่านไปได้อีกสักพักหนึ่ง คราวนี้ไฟหน้ารถครับ มันกระพริบขึ้นมา ซึ่งผมไม่ได้ไปกดหรือไม่ได้ไปทำอะไรเลย คือไฟมันกระพริบแล้วดับดับติดติดๆเหมือนไฟในรถก่อนหน้านี้เลยครับ และจังหวะที่ไฟส่องไปข้างหน้า นั่นแหละครับทำให้ผมเห็นว่าเหมือนมีคนหนึ่งยืนอยู่หน้ารถ ซึ่งผมมองเห็นว่าเป็นร่างของผู้หญิงที่สภาพมันน่ากลัวมาก เธออาบไปด้วยเลือดทั้งตัวเลย ผมช็อกนิ่งค้างไปเลยครับ เหมือนหยุดหายใจไปสักครู่หนึ่ง ทีนี้ผมก็ได้ยินเสียงเคาะกระจกจากข้างๆดังขึ้นทำเอาผมสะดุ้งตกใจไปอีกรอบ แต่ปรากฏว่าเป็นพ่อผมเองครับที่มาเคาะกระจก โอ้โห พ่อมาโปรดจริงๆเลย ผมรู้สึกโล่งอกมาก เมื่อพ่อมาถึงแล้ว และพ่อก็บอกว่าพ่อเคาะกระจกเรียกอยู่สักพักแล้ว แต่เหมือนผมไม่ได้ยินเลย จากนั้นผมก็เลยรีบออกมาจากรถ และล็อกกุญแจรถเอาไว้เรียบร้อย และขึ้นรถกลับบ้านไปกับพ่อ ในตอนเช้ามา ผมก็ไปเอารถกลับมาที่บ้าน แล้วก็ให้ช่างมาดูรถให้ ช่างก็บอกว่ารถปกติดี ไม่ได้มีอะไรเลย และเมื่อลองสตาร์ทใหม่อีกครั้งก็ปรากฏว่ารถก็ติดดีเหมือนเดิมเลยครับ คือผมงงและแปลกใจหนักมาก ผมก็เลยเล่าเรื่องที่ผมเจอทั้งหมดให้พ่อฟัง พอพ่อฟังพ่อก็บอกว่า มันแปลกตั้งแต่ที่พ่อเห็นรถคันนี้แล้ว คือพ่อบอกว่ารถคันนี้มันน่าจะเคยมีประวัติอะไรมา พ่อบอกว่าถ้าเป็นไปได้ คือไม่อยากให้เราใช้รถคันนี้แล้ว และพอผมกลับขึ้นมาทำงานอีกครั้ง ผมก็เลยเอารถคันนี้ไปขายเลยครับ และไม่อยากที่จะใช้ต่ออีกแล้ว เพราะผมก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ส่วนเรื่องของประวัติความเป็นมาของรถคันนี้ ผมก็ไม่อยากที่จะไปสืบเรื่องราวอะไรต่อ เพราะผมซื้อมาจากเพื่อนของเพื่อน ซึ่งมันก็หลายทอดหลายตอน ผมก็เลยไม่อยากจะไปสืบเรื่องราวอะไรมากความ เลยตัดสินใจว่าขายไปให้มันจบๆดีกว่า และหลังจากที่ผมขายรถคันนี้ทิ้งไปแล้วก็ปรากฏว่า ผมไม่ได้เจอเรื่องราวอะไรอีกนะครับ จนกระทั่งผ่านไปหลายปี ผมคิดว่าผมจะเก็บเงินซื้อรถมือหนึ่งดีกว่า เพราะผมไม่อยากเสี่ยงกับรถมือสองแบบนี้แล้ว นี่แหละค่ะ ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่ชอบและถูกใจคลิปนี้ ก็อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไป ในค่ำคืนนี้หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจ เรื่องเล่าหลอนๆนะคะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองด้วยความเป็นห่วง ราตรีสวัสดีค่ะ